ละฝ่ายทั้งตัวลำไยเองรวมถึงค่ายไหทองคำด้วย ซึ่งเรื่องนี้หนุ่มปุ้ยแอลกอไก่ฮอนกฮูกก็ได้รับผลกระทบจากประเด็นดังกล่าวเช่นกัน ล่าสุดปุ้ยได้ออกมาแจ้งข่าวผ่านโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการเลื่อนปล่อยซิงเกิลใหม่ ซึ่งเดิมมีกำหนดเผยแพร่ในวันที่ 28 มีนาคมนี้ โดยเจ้าตัวเผยว่าจริงๆกำหนดปล่อยเพลงใหม่ของผมคือวันที่ 28 เดือนนี้ มีนาคม ซึ่งเตรียมเพลงถ่าย MV เสร็จไว้ตั้งแต่เดือนอนมกราคมที่ผ่านมาแต่พอมีเหตุการณ์ดังกล่าวพี่เทพ และผมได้ตัดสินใจร่วมกันว่าเราขอเลื่อนการปล่อยเพลงใหม่ออกไปก่อนขอบคุณสำหรับคำติชมแนะนำจากทุกๆคนมากๆนะครับขอบพระคุณรูปจากคุณครูเบิร์ตด้วยนะครับเจ้าตัวยังได้โพสต์ภาพวาดรูปเหมือนของตัวเอง พร้อมข้อความขอบคุณแฟนๆที่เข้าใจ และให้คำแนะนำรวมถึงกล่าวขอบคุณครูเบิร์ตศิลปินเจ้าของภาพวาดที่มอบผลงานให้กับเขาด้านครูเบิร์ตเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจปุ้ย โดยแสดงความคิดเห็นว่ายินดีมากครับปุ้ย ขอบคุณที่ชอบผลงานของผมในฐานะศิลปินแม้จะคนละทางแต่ก็ชื่นชมผลงานของปุ้ยเช่นกันขอให้ปุ้ยเจริญเจริญนะครับ งานนี้แฟนๆต่างพากันส่งกำลังใจให้ปุ้ยอย่างล้นหลาม พร้อมรอคอยการกลับมาของเพลงใหม่อย่างใจจดใจจ่อ